หนาวไม่หนาวก็ดูเอาเองอะเนี่ย วันนี้น้องชายแต่งตัวเต็มยศเพราะว่าหนาว ไหนดูดิ แต่งตัวเต็มยศเลย มีความสุขมาก เป็นอะไรที่คุ้นเคยกับปั๊ม PT มาก เนี่ย PT Max Camp ที่ชัยภูมิเนี่ย เห็นไหมเขานอนกันตั้งกี่เต็นท์เนี่ย 2 3 4 เต็นท์เนี่ย แล้วก็มีไฟให้ใช้ มีปั่นผ้าฟรี อะไรจะดีแบบนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็มีห้องน้ำบริการฟรี มีถังขยะ มีทุกอย่าง น้องนัดไปอาบน้ำตอนเช้า เด็กคนนี้ต้องอาบน้ำทุกเช้าบอกป้า เช้านี้ไม่อาบ เพราะหนาวมาก อันเนี้ยรถที่มานอนเมื่อคืนตอนที่ป้ามาแวะประมาณ5 โมงเข้านอนแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเพลีย 5 โมงเข้าแล้ว แล้วก็มาพัก มีรถอยู่2 คัน พอตื่นมาอีกที อ้าว นี่ไง รถป้าอยู่นี่ แล้วก็เนี่ยมีต้นลีลาวดี สวยงาม เนี่ยเห็นไหม อบอุ่นมาก ป้าจะนอนที่ไหนก็แล้วแต่ป้ารู้สึกมีความสุขที่จะมานอน ปั๊ม PT ปั๊มปตท.ก็นอนได้ทุกปั๊ม แต่จะไม่มีที่ให้อาบน้ำ ไม่มีไฟให้ใช้ แต่นอนแค่นอนได้ หนาว หนาวมาก หนาวกว่าทุกวันเลย วันนี้หนาวจัดเลยที่ชัยภูมิ นี่เตรียมจะขึ้นไปเก็บเต็นท์ละ วันนี้ว่า2 วันที่ผ่านมาเดินทางแค่ครึ่งวัน ครึ่งวัน เมื่อวานก็ออกมาเที่ยง เมื่อวานซืนก็11 โมงฝ่า มันก็เลยได้แค่เนี้ย เพราะว่ามันเดินทางแค่ครึ่งวันไง และป้าเป็นคนที่ว่าเดี๋ยวนี้พออายุเยอะขึ้น กลางคืนจะไม่เดินทางเลย เพราะว่าแก่แล้วเนาะ ต้องเจียมสังขารตัวเองด้วยว่า ถึงเวลาพักก็คือพัก น้องชายวันนี้แต่งป้าก็แต่งเต็มยศนะ <coughs> นี่ไง เต็ม ไม่ต้องกลัวไม่มีเพื่อน และทุกคน ถ้าเห็นแต่รถก็ว่า อุ้ยน่ากลัว รถใหญ่ พวกคนขับรถบรรทุก แต่เปล่า ทุกคนน้ำใจดีงาม คือเขาจะเป็นคนยังไงก็ช่าง แต่ก็ทักทายการพูดคุยกันดี นี่ไง PT Max Camp เนี่ย รถป้าเนี่ย ข้างหน้ายังดักๆอยู่ ยังไม่ได้ใส่สติกเกอร์อะไร วิ่งซะฝุ่นเคอะหมด เนี่ย แล้วก็ปั๊ม เมื่อวานได้อุดหนุนเข้าไป 900 บาท ถัวเฉลี่ยมองแล้วน้ำมันนี่ถ้าวิ่งทั้งวันก็ประมาณ1,000 กว่าบาท ถ้าวิ่งทั้งวัน1,000อ่ะ ตีว่า1,000อ่ะ ทั้งวันน่ะนะ แต่ก็ประหยัดค่าที่พัก ประหยัดค่าที่พักแต่เราก็มีค่ากินตอนนี้ป้ากินไม่เยอะน้องกินไม่เยอะน้องนัทเขาจ่ายค่ากินของเขาเองก็ภาระก็เบาไปในส่วนของน้องนัท น้องนัทเขารับผิดชอบอาหารการกินของเขาเอง แต่2 วันมานี้หมดไปแค่50 บาทหรือ100มั้ง พอป้าว่าปรามๆว่าให้กินขนมให้น้อยหน่อยนี่ก็ปั๊ม PT ดีมากเลย ปั๊ม PT ทุกที่ถึงไม่มีไม่ใช่แม็กแคมป์ก็มีเขาจะมีห้องน้ำให้ สำหรับอาบน้ำ1ห้อง ตอนนี้ก็น่าจะตี 5ฝ่าแล้วน้องนัทตื่นมาอาบน้ำแล้วบอกวันนี้6 โมงไม่เกินเราจะต้องออกไป เราจะออกไปเช้าวันนี้เราจะเดินทางเช้าๆเราชอบตรงไหนเราก็แวะเที่ยวไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก บางทีป้าก็ง่วงป้าก็หยุดนอน หยุดนอนก็ตรงไหนก็ได้มีร่มไม้ใหญ่หรือว่าที่ดูมองแล้วว่าปลอดภัย หรือไม่ก็ตามปั๊มตามวัดตามโรงเรียนได้หมดแต่โรงเรียนไม่ค่อยชอบเข้าชอบเข้าบางทีเข้าวัด วัดไหนร่มรื่นบรรยากาศดีๆจอดรถแล้วก็นอนสัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ขับต่อ แต่ถามว่าหิวก็กินไม่ใช่กินเป็นเวลาตอนนี้สุขภาพไม่ดีแต่ตั้งแต่มานี่ความดันไม่เคยขึ้นเลยแล้วก็ สบายๆมีแต่คนชมป้าว่าโอ้ทำไมแข็งแรงทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลย น้องนัทกับน้องชายไม่เคยช่วยอะไรทั้งสิ้นทำเองหมด ถึงบอกว่าถ้าเกิดไปเจอใครสักคนที่ดูแลนี่สงสัยจะหลง เพราะไม่เคยมีใครมาดูแลป้าเลยป้าดูแลตัวเองตลอด แถมยังดูแลคนข้างๆหมด2 วันที่ผ่านมาก็โอเค ไม่มีอะไรหนักใจราบรื่นมีความสุข ก็ สักคลิปหนึ่งทักทายเพื่อนๆตอนนี้ป้าก็พยายามเยี่ยมเพื่อนเมื่อมีเวลาวันนี้ ตื่นมาประมาณโหหลับหัวค่ำเลยหลับตั้งแต่ทุ่มฝ่าเลยตื่นมาเที่ยงคืนเฉยแล้วก็ไม่เคยหลับอีกเลย ก็จะมีเช้าตอนเช้ามืดหรือว่าสว่างเนี่ยก็มาดูกันเนาะ ดูเนี่ยเห็นเงี้ยน่ากลัวเงี้ยแต่คนขับน่ารักทุกคนน่ะ ป้ามีความสุขมากกว่านะ ที่จะนอนแบบนี้ไม่ใช่ว่าฟรีแต่ว่ามันเป็นแนวที่ป้าชอบไง ไอ้จะจ่ายเงินเที่ยว ค่าที่พักคืนละ1,500 600มันไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ว่าชอบแบบนี้ไง ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นลักษณะลุยๆติดดินอะไรเงี้ย ไม่ชอบเที่ยวแบบไฮโซ ถ้าชอบไฮโซคงไปทัวร์สบายๆ <laughs> น้องชายก็ดูมีความสุขดียังไม่ร้องกลับบ้านยังไม่หงุดหงิดอะไรมากมายแต่งตัวแล้วหล่อนะน้องชายเนี่ยขนาดเนี่ยยังหล่ออยู่เลยเห็นปะ ใครจะหล่อเท่าน้องไม่มีอีกแล้ว น้องนัดอาบน้ำอยู่โอเคจะขึ้นไปเก็บเต็นท์สักหน่อยเต็นท์รกมากน้องนัดขนของโอ้โห ป้านี่ป้าก็ขนหนักขนหนักเสื้อกันหนาวนี่มา10กว่าตัว15ตัวเลยโอ้โหแขวนเต็มเลยข้างบน ให้ช่างน้อยทำราวไว้ให้แขวนเต็มเลย โอเค เดี๋ยวมีอะไรก็จะถ่ายลงเรื่อยๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังป้าจะไปเยี่ยมช้าหรือเร็วก็ยังมาหายังมาแวะ ยังมาทักขอบคุณมากเนาะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งสวัสดีปีใหม่ 2026 ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขพบแต่สิ่งที่ดีขอให้โชคดี